สวัสดีครับ เอาทีวีมาตั้งงานแต่งที่เขาสามมุกบางแสน วันนี้ครับ ก็เอามาแล้วก็ test ระบบ อันนี้บรรยากาศเป็นอยู่ชายทะเล ชายทะเลเป็นงานแต่งนี่ครับ จัด backdrop อะไรไว้แล้วครับ เวทีก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับ บรรยากาศโรแมนติกคลาสสิกคลาสสิกนี่ครับ สวยมาก สวยมากนี่ครับ บรรยากาศชายทะเล เดี๋ยวเดินไปดูที่ชายทะเล <laughs> นิดนึงนะครับ โอ้โห มีเปล มันคือมันจะสวยมาก สวยมากจริงๆ ครับ ครับ เราไปดูกัน ดูกันทะเลก่อนแล้วเข้าไปดูเขาจัด backdrop บ้างนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นที่จัดการแข่งขันรถ เดี๋ยวเขาจะมีการแข่งขันรถที่บางแสนนะครับ นี่ครับดู มีนักท่องเที่ยวพายเรือคายัก ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้เย็นๆ ตรงฝั่งนู้นจะมี <laughs> งานเลี้ยงอยู่ที่ตึกสูงๆ เลยจะมีงานจัดงานเลี้ยงครับ ที่นี่เขาจะมีงานเลี้ยงอยู่เรื่อยๆ เลยครับนะ ผมก็เพิ่งได้มา สวยบรรยากาศดีครับที่บางแสน อันนี้บางแสนนะครับ แต่ผมอยู่ระยองครับ นี่คือสถานที่เขาจัดงานแต่ง พรุ่งนี้งานกลางวัน นี่บรรยากาศงานแต่งงานเช้า ดูครับ บรรยากาศสวยสวยครับ อันนี้ชายหาด อันนี้จะเป็นหาด หาดหิน หิน หิน หินจะมีหอยอะไรครับ แล้วก็สวยงามครับ ถ้าเราไปดูสถานที่กัน อันนี้คือเขาจัดแล้วนะครับ เริ่มจัดแล้ว เริ่มตกแต่งแล้ว คนจัดแต่ง มีพวกทำกับข้าวเตรียมมาละนะ เดี๋ยวผม สถานที่ครับ ไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับ นี่ครับ ก็ อันนี้จะเป็นทางเดิน ทางเดิน เดินติ๊ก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 ขึ้นมาตรงนี้ ลงมาสะพาน แล้วก็มาตรงเวทีครับ ครับ บรรยากาศ ก็มีต้นมะม่วง <laughs> นี่ครับ หวานสวยสวย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะครับ <laughs> เมื่อกี้เห็นนายฝรั่งเขาขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ใจดีมากเลย <laughs> ได้ขออนุญาตครับ สถานที่ เราไปดูตรงพิธีสงฆ์ก่อน จะเป็นพิธีสงฆ์นะครับ นะครับ ก็เตรียมของจัดไว้เรียบร้อย พิธีสงฆ์ทำสวยๆ ลักๆ ดูครับ นี่คือพิธีสงฆ์ เราไม่กล้าเข้าไป อันนี้คือพิธีสงฆ์ตอนเช้า เช้าแล้วก็เลี้ยงเที่ยงเลยครับที่นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศในครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่พวกอาจารย์เขาจัดแบบกันนะ บ้านก็จะเป็นบ้านสองชั้น เป็นสะพานครับ เป็นสะพาน ข้างบนก็น่าจะมีห้องพักห้องอะไร แต่จัดพิธีการอะไรนี่ พวกอาจารย์เขาจัดงานข้างล่างนี่กำลังจัดครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น ผมเอารถลงมาขึ้นยังไม่ได้ เดี๋ยวต้องถอยขึ้น ไม่รู้จะถอยขึ้นได้เปล่าไม่รู้นะครับ เอารถมา <laughs> ผมอยู่ระยองมาถึงเขาสามมุกบางแสน นี่ backdrop ที่เขาจัดนะครับ สวย สวยงาม ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ ครับ บรรยากาศเขาก็จัดครับ ตอนผมลงมาชันมากนะครับ นี่ชันคือชันมาก ชันมาก ถ้ารถไม่ <laughs> รถลงก็รถเก่าก็อย่างเงี้ยครับ <laughs> รถเก่า นี่ครับ สถานที่ แล้วก็จะลงไปทางนั้น พอดีรถเขามาขวางไว้ ก็จะมีสองที่นะ backdrop ฝั่งนี้ด้วยครับ นี่คือข้างหน้างาน หน้างานครับ ที่ตอนเช้าเลี้ยงเที่ยงครับ สวยงาม ใช้ได้ครับ อันนี้คือข้างหน้านะครับ เราไปดูเวทีกัน
อย่าถ่ายหนูนะคะ เดี๋ยวหนูดัง
อ๋อ ดังครับ ขอบคุณครับ วัยรุ่นครับ ดัดดอกไม้สวยครับ สวย สถานที่ใช้ได้ สวยครับ กำลังทำงานกัน จากตรงนู้นเรามาเข้ามาข้างในครับ พิธี น่าจะเป็นพิธีรับไหว้หรือพิธีครับ สวย สวยงามมาก นี่ครับ คือบรรยากาศเวที สวยไหม <laughs> สวยนะ อันนี้ สวยมาก สวยมากครับ ครับ แต่ลมตก บรรยากาศดีมาก ถ้าจัดเลี้ยงช่วงเย็นเนี่ย โอ้โห สุดๆ แล้วครับนี่ครับ แต่อันนี้เขาจัดเป็นงานเช้าครับ สวยครับ สวยไหม ขอจบเท่านี้นะครับ ดูบรรยากาศ ดู
Yeah, we've got a courtesy room upstairs. Yep, that's fine. Yeah. And everybody's here sitting at the table and flowers.